สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาป้อนแตงโมของคุณแม่แอนนานะคะ เมื่อวานป้อนไม่หมดนะคะ วันนี้ก็จะป้อนแล้วก็อาบน้ำทายาให้พี่พลายบัวทองนะคะเจริญจ้ะนี่นะคะ เราจะไปป้อนแตงโมของคุณแม่แอนนานะคะ แล้วก็จะอาบน้ำให้คุณชายนะคะ จะได้ใส่ยา สวัสดีครับด้วย ครับไปช่วย ครับก่อน ครับด้วย ครับดังๆ จุบด้วยอ่าการตรวจสอบอันนี้คือลิงอันนี้ยัง
กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนนามากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่เอ็นดูพลายบัวทองนะคะ ก็จะอาบน้ำไปให้ไปให้เขาด้วยนะคะ คุณแม่
โอ้ยสายยางก็เต็มใจจักหน่อย
อากาศคือร้อนสุดๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าให้กินแตงโมนะคะ
สายคอยกินแตงโมหมดเกินแน่
ต้องอาบน้ำไปให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะแม่จ๋า อากาศร้อนแบบสุดๆนะคะ
หางยกขึ้นทำไมโอ้เปียกคักเนาะหางนี่เนาะ
<laughs> ดูดูแม่ดูเขาโชว์หาง กลัวหางเขาเปียกนะคะ ดูดู
ยาน้ำมันหายสิ
น้ำมันอาบแก้มเลยนะคะ คุณแม่จ๋า
อาบเครื่องตัวก่อนใส่ยาก่อน
เมตาดีเหรอแม่
นู่น ไฟทันคนอื่นเกือบแล้ว
จะล้างหางให้เขาด้วยนะคะแม่แม่ดู เราดูช็อตเด็ดนะคะแม่แม่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ดูซ้ายเด้อ เด้อ
เออ ไม่เหมือนไม่โดนหางเลยนะ <laughs> โดนแต่ข้างบนนั่นน่ะ
ไปเอาทางนี้อีกรอบหนึ่ง ต้องใส่ทางนี้ด้วย
อืม
นี่เต็มที่เลยทีนี้
ยืนยืนแบบว่ายืนกินแตงโมแล้วก็พิงไปด้วยนะคะคุณแม่
ถ้าไม่มีแตงโมทำไม่ได้ถ้าไม่มีของกิน
ต้องพิงเสาไปด้วยนะคะคุณแม่ดู อากาศก็คือร้อนมากนะคะคุณแม่แบบ พอหนาวก็หนาวเนาะคุณแม่แต่ว่าพออากาศร้อนนี่คือแบบร้อนสุดๆนะคุณแม่จ๋า แล้วยิ่งร้อนแบบนี้เขาตกมันก็โอ้โห ร้อนมากนะคะ ถ้าไม่มีผลไม้นี่คือแบบว่าเราจะ อาบน้ำให้เขาได้นะคะ ไม่จะอาบน้ำให้เขาไม่ได้เนาะคุณแม่ ต้องมีผลไม้เท่านั้นนะคะถึงจะคุมเขาอยู่ ตั้งใจสุดๆนะคะคุณแม่ควาน หรือว่าบัวทอง ร้อนหรือเปล่าถึงยอมให้อาบน้ำง่ายๆนี่ บัวทองน่าจะร้อนเลยค่ะคุณแม่ ถึงแบบว่ายอมให้อาบน้ำง่ายๆ
โอ้เทียจูก็เป็นแผลด้วยตายห่าเลย เนาะจะของไปจี้หางจะของเป็นแผลอีกแล้วคนเราต้องเอ้ยไม่ใช่เป็นแผลกันตรงนี้นะ
แม่บางปึงเปอะนะ เปอะดูดีเลยเด็ก
ขาวๆมันว่าจะไม่ใช่พอมันเป็นแห้งนี้ก็รู้
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
หมดแล้วนะคะคุณแม่ หมดแล้วรีบถอยเลย
ทีนี้เลย
รีบหนีน้ำ ต่อไปก็จะให้เขาเล่นโคลนนะคะแม่จ๋า
มันนาทีแล้วกี่
เจ็ดนาทีแล้ว ให้แม่ดูคลิปไปยาวๆเลยนะคะ รีวิวการป้อนผลไม้แล้วก็การอาบน้ำให้บัวทองนะคะ ให้เขาเล่นโคลนเพิ่งอาบน้ำไปก็จะเล่นโคลนแล้วนะคะคุณบัวทอง ผลไม้ก็หมดนะคะคุณแม่จ๋าผลไม้หมดแล้วนะคะ ขมับนี่คือแบบ น้ำมันไหลแบบสุดยอดเลยนะคะคุณแม่ดู ขมับคือบวมเป่งเลย ตรงบิ๊กกระจูเขาก็เป็นแผลด้วยนะคะแม่แม่ บิ๊กกระจูเป็นแผล
กินน้ำเร็วๆ คงขยันเล่นโซนมากๆแผลจะได้หายเร็วๆน้ำมันไหลเยอะโพดมันไหลจะหยุดไหล คลิปมันได้สิบนาทีแล้วเลย
แปดนาทีแล้ว